สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็ กี่โมง ตอนนี้ประมาณ2 โมงนะคะ ประมาณบ่าย2 โมงนะคะแม่ค้ามาเจอกันเนาะวันนี้ก็อากาศแบบ ร้อนมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ แดดออกตั้งแต่เช้าเลยเนาะ หน้าหนาวนะคะ แต่ไม่หนาวมานี่2-3 วันแล้วนะคะ วันนี้แดดจ้ามากเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดนะคะ เป็นมีดชุดใหม่ค่ะแม่ค้าจะมาเจอกับพี่ๆทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนด้วยนะคะแม่ค้าก็จะมีมีดสวยๆมาทุกๆวันให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะมีมาทั้งหมด10เล่มนะคะ ชุดนี้ก็ยังเป็นชุดของเหล็กแบริ่งตลับลูกปืนเยอรมันอยู่นะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด10เล่มค่ะ ชุดเมื่อวานนะคะ กับวันนี้เขาจะคล้ายๆกันเนาะแบบเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าชุดเมื่อวานเนี่ย ก็ปิดไปเกือบหมดแล้วนะคะแม่ค้าก็มีชุดใหม่มาให้พี่ๆได้ชมกันเนาะ มีทั้งวงข้างนอกแล้วก็วงข้างในนะคะ ก็สลับสลับกันไปนะคะ ตลับลูกปืนเนาะเขาจะมี2แบบนะคะ ถ้าวงนอกจะไม่มีร่องเส้นนะคะ ถ้าวงข้างในเขาจะมีร่องเส้นเนาะรู้สึกว่า ชุดนี้จะเป็นวงข้างในทั้งหมดเลยนะคะเขาจะมีร่องเส้นขีดเล็กๆนะคะ เป็นร่องเป็นชั้นพับของเหล็ก ตลับลูกปืนวงข้างในเนาะ เขาไม่ได้มีปัญหา แตกร้าวอะไรนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งานเลยเนาะแค่เขาเป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนวงข้างในนะคะ แจ้งให้พี่ๆทุกท่านไว้ทราบก่อนเนาะบางท่านไม่รู้นะคะ นึกว่าเป็นรอยร้าวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็วันนี้10เล่ม จะมีอีโต้นะคะ แล้วก็มีพระแลวมาดูกันค่ะ10เล่มแรกเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดไปนะคะ มาดูอีโต้เล็กกันก่อนค่ะ วันนี้อีโต้เล็กมีมา3เล่มนะคะ วันนี้อีโต้เล็กเล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มที่1เล่มเล็กๆค่ะ ปลายเฉียงนิดนึงนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 10 นิ้ว สันโคนใหญ่ค่ะ สันโคน 7.5 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 550 กรัมค่ะ ด้ามจับ 6 นิ้วครึ่งคอเหล็กนะคะ แดดแรงมากเลยอ่ะ นั่งตรงนี้ก็แดดก็ส่องหน้าเป็นบางครั้งนะเนี่ย เล่มนี้เป็นเล่มที่เล็กสุดนะคะ 650 บาทค่ะ ตลับลูกปืนหรือว่าแบริ่งเยอรมันเนาะเขาจะมีความแข็งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างทำยากกว่าเหล็กอย่างอื่นนะคะ ก็จะใช้เวลาในการทำนิดนึงค่ะ แต่ความคมนี่คมแบบคมหวานแล้วก็คมนานนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่นำไปรับเพิ่ม หรือว่าใช้ไปที่สักพักไปรับเพิ่มอย่างนี้นะคะเขาจะมีความคมได้นานมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่2 เล่มนี้เล่มที่2ค่ะ ปลายเฉียงเฉียงนิดนึงกว้าง 2.2 ยาว 11.3 สันโคน 6 มิลเล่มนี้ไม่หนักมากนะคะ500 กรัมค่ะ เล่ม1เล่ม2นะคะแม่ค้าราคาเล่มละ650 บาทค่ะ ทุกเล่มนะผ่านการ test ฟันไม้เนื้อแข็งนะคะ ดูความคมความหวานเนาะ test ฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยนะคะ ทุกเล่มสามารถฟันไม้ได้นะคะ แล้วก็เข้าครัวทำครัวได้ด้วยเนาะ เล่ม1เล่ม2 650 บาท ต่อไปเล่มที่3จะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเล่มที่3เล่มนี้ค่ะปลายของเขาจะเป็น เขาเรียกปลายยังไงเป็นแบบโค้งๆอย่างเงี้ยปลายแบบนี้ก็สวยค่ะเล่มที่3ค่ะเล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้วสันโคน 7.5 มิลด้ามจับ 6 นิ้วครึ่ง คอเหล็กเล่มนี้600 กรัมนะคะเล่มนี้ไหมคะราคา700 บาทค่ะ รู้สึกว่าชุดนี้จะเป็นวงข้างในทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตลับลูกปืนเนาะ เขาจะมีร่องเส้นแบบนี้นะคะ เป็นร่องเส้นขีดเล็กๆแบบนี้เนาะเป็นรอยชั้นของเหล็กนะคะ เล่ม3ค่ะ700 บาทนะคะ คมหวานเจี๊ยบเลยอะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปเล่มที่4เป็นอีโต้ใหญ่ อีโต้ใหญ่วันนี้มีมาเล่มเดียว เล่มนี้ค่ะเล่มนี้ใหญ่มากกว้าง 2.7 นะคะยาว 13 นิ้วสันโคน 1 เซน เล่มนี้สันใหญ่มากสันโคน 1 เซนค่ะน้ำหนัก850 กรัมด้ามจับ 8 นิ้วนะคะ ร่องเส้นเขาจะมีด้านเดียวเนาะด้านนี้ไม่มีนะคะแต่ด้านนี้เขาจะมีแบบนี้เนาะเป็นร่องขีดเส้นเล็กๆไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะคะเล่มนี้ สัน1 เซนน้ำหนัก850 กรัมแม่ค้าให้ราคา900 บาทนะคะเล่มนี้เนาะมีเล่มเดียวค่ะที่เป็นเล่มใหญ่ สำหรับท่านไหนที่นำไปฟันไม้ใหญ่ได้นะคะเข้าครัวทำครัวได้ค่ะ ต่อไปเล่ม5เล่ม5จะเป็นอีโต้ออกทรงพ้าแล้วนิดนึงเนาะ หน้าเขาไม่กว้างมากนะคะกว้างอยู่ที่ 2.1 ค่ะยาว 12.3 สันโคน 8 มิลค่ะน้ำหนัก700 กรัมด้ามจับ 8 นิ้วค่ะสวยมากเลยอะปลายเฉียงนิดนึงค่ะ ทุกเล่มเนาะแม่ค้าจะเน้นสันใหญ่นะคะ มีดสำหรับใช้ ในการเกษตรหรือว่าใช้แบบฟันไม้เป็นหลักอย่างนี้เนาะ แม่ค้าจะเน้นสัน 7 8 9 มิลถึง 1 เซนเลยนะคะว่าเพื่อความแข็งแรงเนาะ เล่มนี้ค่ะเล่ม5เล่ม6เล่ม7นะคะราคาเท่ากันนะคะ750 บาทค่ะ ต่อไปเล่มนี้เล่มที่6ค่ะ กว้าง 2.1 ยาว 13 นิ้วสันโคน 7 มิลเล่มนี้น้ำหนัก650 กรัม เล่มยาว ปลายเฉียงแบบนี้เนาะ ถ้าพี่ๆเห็นรูปไม่ชัดทักไลน์นะคะที่เบอร์ 0629507582 เพื่อขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้ทุกเล่มค่ะ สวยมากเขาเป็นทรงอีโต้แต่อีโต้หน้าไม่กว้างนะคะหน้าของเขาจะเป็นแบบ slope แคบๆเข้าไปนะคะคล้ายๆกับพร้าแลวเนาะ5 6 7อ่ะเล่มนี้เล่มที่7เล่มนี้ กว้าง 2.1 ยาว 13.4 สันโคน 6 มิล เล่มนี้สันไม่ใหญ่มากแต่ว่าเขายาวนะคะยาว 13.4 ปลายของเขาจะมนๆนิดนึงเนาะ ด้ามจับเล่มนี้รู้สึกว่าด้าม9นิ้วนะคะเล่มนี้ด้ามยาว กำสองมือได้นะถ้าเล่มไหนที่ด้าม9นิ้วนะคะ5 6 7ค่ะ750 บาทนะคะ อากาศก็ร้อนหน้าหนาวหรือว่าหน้าอะไร ทำไมมันร้อนแบบนี้ ตอนเช้านี่หมอกนะคะแต่แป๊บเดียวค่ะหมอกได้แป๊บเดียวเนาะ แดดก็ออกแรงจ้ามากเลยอะเล่มนี้นะคะปลายมนๆค่ะเล่มนี้ยาวมาก 13.4 นะคะ5 6 7นะไม่ค่าราคาเท่ากันนะคะ750 บาทค่ะ กระดาษก็ ต่อไป8 9 10เขาจะเป็นทรงพระแลวยาวเนาะ เล่มนี้นะคะเป็นปลายตัดแบบนี้ค่ะ หลังตรงปลายตัดแบบนี้นะสวยมากกว้าง 2.1 ยาว 14.6 สันโคน 8 มิลนะคะน้ำหนักเล่มนี้750 กรัม ด้ามจับ9นิ้วนะคะคอลิกค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก750 กรัมยาว 14.6 นะคะราคา800 บาทนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่ามีไม่เยอะน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยทรงเนี้ย ทำมา2ชุดนะคะสำหรับมีดทรงนี้เนาะ มีแค่2ชุดคือชุดเมื่อวาน ไปชุดหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้เนาะรู้สึกว่า ทรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะคะทรงนี้เนาะ เล่ม8ค่ะ800 บาทนะเล่ม9เล่ม9เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 14.7 สันโคน 8 มิลน้ำหนัก750 กรัม เล่ม8กับเล่ม9นะสเปคคล้ายๆกันเลยค่ะ แม่ค้าราคา800 บาทนะคะเล่มยาวมากกำสองมือได้เพราะว่าด้ามของเขาเป็นด้าม9นิ้ว ด้ามยาวนะคะ คมแบบนี้ทุกเล่มเลยค่ะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องคมนะคะต่อไปเล่มสุดท้ายเป็นเล่มที่ยาวสุดนะคะในชุดนี้ค่ะเล่มนี้ปลายก็จะเฉียงๆนิดนึงนะคะ กว้าง 2.1 ค่ะยาว 15.4 สันโคน 8 มิลน้ำหนักเล่มนี้หนักกว่าเพื่อนเลยค่ะสันโคน 8 มิลน้ำหนักเล่มนี้800 กรัม ด้ามจับ9นิ้ว800 กรัมไหมคะราคา900 บาทนะคะสำหรับ มีดทรงพร้าแลวเนาะมีดทรงพร้าแลวหรือว่าอีโต้ยาวนะคะ ก็ เล่มนี้เป็นเล่มที่ยาวสุดค่ะ800 กรัมนะคะ900 บาทค่ะ ทุกเล่มนะคะ แถมฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าพี่ๆสนใจชุดแบริ่งนะคะ วันนี้ค่ะ10 เล่มก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 นะคะ เพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้เลยค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์โดยตรงได้เลยเนาะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ